นี่นะคะ อันนี้เป็นสภาพห้องนอนนะคะ บ้านที่วังแก้วนะคะ นี่นะคะ มันก็จะดูแบบ นี่นะมีคราบต่างๆนะ มันก็จะ เคยทาสีมาแล้วนะคะ ตอนทากับยายเปิ้ลนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทาสีใหม่กันนะคะ เนื่องจากว่า มันนานแล้วนะ สีตรงนี้มันก็ร่อนนะคะ นี่นะคะ มันร่อนแล้ว เดี๋ยวจะต้องมาขูดออกนะคะ แล้วก็มาทำการ ขั้นต่อไปนะคะ ในการที่จะทาสีแล้วก็ปรับปรุงห้องนอนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะปรับปรุงห้องนอนเรานะ ในคลิปนี้จะเป็นการทาสีก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยดูนะคะ ว่าเราจะมาปรับปรุงอะไรนะคะ เราจะทำให้ห้องนอนห้องนี้น่าอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ เป็นการลอกของสีนะ เห็นไหมคะ เห็นปูนเลยเนาะ นี่นะคะ น้องก็หอมมาดูด้วยนะ นี่นะคะ มันจะร่อนแบบนี่นะ มันจะร่อนแบบเยอะมากเลยเห็นไหมคะ นี่นะ เดี๋ยวดูไกลๆไหมคะ นี่ มันจะร่อนแบบนี้เลย แล้วก็มันจะต้องซ่อมผนังด้วยนะ เนื่องจากมันดูแบบเหมือนมันหลุดๆด้วยนะคะ คือห้องนอนห้องนี้ในแต่มันมีรอยแตกนี้ด้วยนะคะ คือห้องนอนห้องนี้มันเป็นการแบบ เพิ่มห้องนอนเข้าไปของเยเปิลนะคะ ซึ่งมันประมาณ 28 ปีที่แล้วแหละค่ะ มันก็จะเหมือนแบบมันจะเคยมีบัวหรือว่าคิ้วนะคะ เพื่อความสวยงามนะ แต่เพราะว่าน้ำท่วมนะคะ ก็เลยจะต้องแบบ มันก็เลยเกิดอาการแบบเหมือนมันหลุดออกอะค่ะ มันก็เลยจะต้องถอดมันออกไปนะคะ นี่นะห้องนี้นะก็คือแบบถอดออกไปหมดเลยนะ ที่จริงมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงนะคะ มีการแบบ โป๊นะคะ ให้พื้นมันเรียบสวยงามแล้วก็ทาสีนะคะ เพื่อให้ห้องมันน่านอนเนาะ นี่นะคะ
ที่เชื่อ
นี่นะ
สีข้าว
มีแวบๆนะคะ
เออ
อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมเนาะ ที่ว่ามันจะมีแบบเหล็กดัดนะคะ เป็นแบบดั้งเดิมเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เข้าไป
แคบหมู
เข้าไป
นี่นะคะ มันเหมือนกับอะไรสักอย่างนะ นี่นะคะ นี่นะ มันเป็นสีเก่าเลยนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปยกอ่างข้างนอกออกเนาะ เพราะว่าเห็นแม่บอกมันทำให้ชื้นเพราะอ่างข้างนอกหรือเปล่า
อ้าว
นี่นะคะ มันก็ขูด นี่นะ ก็ขูดออกนะ ก็เห็นปูนกันเลยทีเดียวนะคะ จริงๆถ้า บางทีเนี่ยการที่ว่าเราจะทาสีใหม่อ่ะ บางทีเราไม่ต้องใช้น้ำยาลอกสีออกนะคะ มันจะกลายเป็นการสิ้นเปลืองเนาะ โดยใช้เหตุใช่ไหมคะ แต่อย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็โป๊เนาะ เราใช้ยี่ห้อดีอยู่แหละ มันน่าจะทำให้
เบเยอร์
ใช่ เราใช้เบเยอร์เลย ไม่ได้โฆษณาช่องเขานะ <laughs> ไม่ได้โฆษณายี่ห้อเขานะ แต่ว่ามันเป็นยี่ห้อที่เราเคยใช้มาเนาะ มันก็โอเคอยู่นี่นะ เราก็จะดูการขูดไปนะเนี่ยใช้เกียงนะคะ คือเกียงอันนี้จะต้องบอกความลับก่อน คือครูโซ่เนี่ยเอาไว้ใช้เนาะใช้สำหรับให้เด็กเอาไปปั้นดินน้ำมันนะมันมีหลายอันนะคะซื้อเองนะ ก็เหลือมาก็ได้เอามาใช้นะ เพราะว่าตอนสมัยนานแล้วล่ะ เคยสอนปั้นดินน้ำมันแล้วเอาไว้ให้เด็กสำหรับตัดดินน้ำมันนะอย่าตกใจนะเด็กชั้นประถมนะ อันใหญ่ขนาดนี้ไปตัดดินน้ำมันนะก็คือ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มันก็เป็นเรื่องนานมาแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันในช่องอีกช่องหนึ่งดีกว่านะ นี่เรามาช่องนี้กันนะ ปรับปรุงบ้านของเรา
คนเดียวเลย
โดนน้ำนานเนี่ย
น้ำแช่
คือใช่เดี๋ยวครูโซจะให้ดูอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็น item ความเท่ของบ้านยายเปิ้ลที่เขาทำมาบ้านเก่า นี่เห็นไหมคะ ยายเปิ้ลก็ปูกระเบื้อง นี่คือตู้เสื้อผ้านะ แต่คือมันเป็นการปูกระเบื้องอะ่ะ เพราะว่าด้วยความที่น้ำมันท่วมอ่ะเราซื้อตู้มาแล้วตู้มันก็วินาศหมดเลย วินาศพินาศหมดเลยยายเปิ้ลเขาก็เลยจ้างช่างมาทำตู้เลยเห็นไหมคะแล้วตู้ก็เป็นบานพลาสติกด้วย พอน้ำมันท่วมเนี่ยคือถอดบานทิ้งเลย แล้วก็ปล่อยให้มันท่วมนะคะ นะมันก็อันนี้ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะนี่ประมาณจะเกือบ10 ปีแล้วล่ะสำหรับตู้เนี้ย แต่มันก็โอเคอยู่นะคะ มันใส่เสื้อผ้าได้นะนี่ใส่เสื้อผ้าได้เยอะอยู่นะคะ เป็นวิธีการที่เขาแก้ปัญหาเนาะจะว่าเราจะปูกระเบื้องในห้องก็จะเยอะไปนะมันจะดูประหลาดมือขูดนะมาช่วยขูดอยู่นะ
ดูคนที่ช่วย
มีคนช่วยอยู่นะคะ แต่ว่าจริงๆคุณโชคต้องไปช่วยนะแต่รับมือหน้าที่เป็นตากล้องนะก็จะลำบากเราจะตั้งกล้องไว้ไม่ได้นะเพราะว่านี่นะเรามีคนนี้อยู่นะถ้าเราตั้งกล้องแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะตอนนี้ ดังนั้นเราก็ต้องมีคนถือไว้เนี่ยช่วยใหญ่เลยนะ
อืม
มือข้างหนึ่งก็นะถือของกินนะอีกข้างหนึ่งก็ทำงานนะขยันจริงๆเลย
นี่ครับก็จะใส่สีนะครับสีที่เป็นร่อนนะ นี่ก็จะซ่อมผนัง บ้านนะครับ
นะคะ อันนี้ทำอะไรคะเนี่ยพี่โต้ง
โอ้ครับแต่งพื้น
อ๋อ โบ
ให้มันเรียบ
อันนี้มันเป็นสีอะไรคะเนี่ย
สีอะคริลิกครับ
อ๋อมันสำหรับทำอะไรนะคุณสมบัติมันคือ
เอาไว้ซ่อมรอยร้าวครับ
อ๋อซ่อมรอยร้าวนะคะ
แต่งพื้นให้มันเรียบ
อ๋อนี่นะคะนี่นะคะไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะแต่ว่า
เบเยอร์
เลเยอร์นะคะ
อะคริลิก
นี่นะคะนี่ ก็ให้มันเรียบเนาะ
เราจะมา แต่งพื้นให้มันสวย
ให้มันเรียบให้มันสวยนะคะ
ให้มันเนียน
อ๋อไม่ใช่วันที่2นะคะแต่ว่าเขาหอมเปลี่ยนเสื้อแล้วเนื่องจากเละเรียบร้อย นะคะนี่นะคะ
จะให้สวยๆนะครับผิวของเรา
ใช้เกียงอันใหญ่เลยใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อตายแล้ว สำหรับฝั่งนี้นะ มันไม่ต้องโป๊นะคะ เพราะว่าผนังค่อนข้างที่จะ เรียบอยู่นะคะน้องข้าวหอมก็ดูนะคะ คืออยากจะให้เป็นห้องแบบเหมือน Frozen นะคะ นะ เราก็อยากจะให้เป็นแบบ Frozen นะ เราก็เลยเลือกสีที่ค่อนข้างจะแบบว่าฟ้าสว่างแบบสดใสนะคะ เหมือนกับหิมะนะคะ ก็อาจจะเข้มๆนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องมีการตกแต่งห้องนะคะ ให้มีความแบบเหมือนเจ้าหญิงเนาะ Frozen เพราะว่า น้องข้าวหอมมาชอบ Frozen มากนะคะ นี่นะน้องข้าวหอมก็ถูกใจมากนะคะ ห้องสีอย่างนี้นะยิ้มใหญ่เลยนะ โอ้โหถูกใจนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เราต้องตกแต่งกันอีกเยอะนะคะ นี่คือขั้นตอนการทาสีนะสำหรับปรับปรุงห้องนะคะ กลิ่นแรงนะ แต่ว่า ทีเนี้ยมันมีฝุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ ก็เลยใส่แมสเนาะ แล้วก็ทานะ เราก็อยากจะเปลี่ยนไอ้ ตัวไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหล็กดัดอะค่ะ ที่ป้องกันอันตรายอะให้มันเป็นสีแบบสดใสนะ ก็คือตั้งใจว่าจะแบบให้ห้องนอนมันฟ้าขาวๆเหมือนเจ้าหญิงแบบ <laughs> เจ้าหญิงเอลซ่าน้อง Frozen อะ เนี่ยเราก็จะตั้งใจนะ แต่ตอนนี้เราจะเป็นการทาสีก่อน อันนี้สีตัวนี้มันจะเป็นสีที่แบบ กึ่งเงาเนาะที่เราซื้อมาเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ นี่นะคะ จะเป็นห้องนอนนะที่ เรานะคะทาสีนะคะ ก็มีนะเพิ่มขอบขาวเข้าไปนะคะ แล้วก็นะคะนี่นะสีที่เราทาแล้วมันเสร็จเรียบร้อยนะมันจะเป็นลักษณะแบบ นะคะ สีก็จะสว่างเนาะระดับหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็ตกแต่งนะ ให้มันสวยงามนะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนนะที่เราจะต้องทำนะคะ แต่สำหรับห้องก็ถูกใจนะคะ ในกล้องนี่อาจจะยังเห็นไม่ชัดว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็ถูกใจนะคะ แล้วก็นี่นะประตู ของเราก็เปลี่ยนสีไปด้วยนะ จริงๆมันเป็นประตูไม้นะคะ เราก็เปลี่ยนสีของมันด้วยนี่นะคะ ให้เป็นสีขาวเลยนะคะ ก็ได้ห้องที่สดใสนะ ห้องใหม่เลยนะ นี่นะคะ น้องหอมก็ถูกใจมากนะคะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย